สวัสดีค่ะทุกคนหนึ่ง Nueng and book นะคะ วันนี้เนี่ยหนึ่งก็จะมารีวิวหนังสือที่หนึ่งรู้สึกว่าเอ้ยหนึ่งประทับใจหนังสือเล่มนี้มากๆเลยค่ะ เป็นหนังสือที่หนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่อ่านเร็วกว่านี้นะ อ่านเร็วกว่านี้แบบเราคงแบบรู้สึกดีกว่านี้ขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะนั่นก็คือเรื่องมหัศจรรย์ห้องสมุดเที่ยงคืนค่ะ ก็คือตั้งใจอยู่แล้วที่จะแบบเฮ้ยจะหยิบเล่มนี้มาอ่านนะจะซื้อเล่มนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้อสักทีนะจนกระทั่งแบบว่าตอนนี้ที่แบบได้มาอ่านนะคะ รู้สึกว่าเอ้ยฉันควรจะอ่านตั้งนานแล้วค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ชื่อนอร่าซีดค่ะ อายุ 35 ปี ที่ตัดสินใจนะคะ จบชีวิตตัวเองค่ะ หลังเผชิญกับโรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็ความผิดหวังมานานหลายปีค่ะทว่าตอนในเที่ยงคืน หลังจากที่กินยาเกินขนาดเข้าไปแล้วค่ะ เธอกลับฟื้นขึ้นมาในสถานที่แห่งหนึ่ง นั่นคือห้องสมุดเที่ยงคืน แล้วเธอก็ได้พบกับบรรณารักษ์ห้องสมุดที่เธอสนิทสมัยเรียนมัธยมค่ะ แล้วเสนอให้นอร่าได้ลองใช้ชีวิตอีกครั้ง ชีวิตที่เป็นไปได้อันไม่จำกัดของนอร่าที่เคยเสียใจที่ไม่ได้เลือก เพื่อที่เธอจะได้กลับมาแก้ไขมันอีกครั้ง โดยทบทวนชีวิตที่ผ่านมาและดูว่าชีวิตแบบไหนกันแน่ที่เป็นชีวิตที่ดีแท้สำหรับนอร่า นอร่าจะค้นพบชีวิตที่ไม่ต้องเสียใจอีกต่อไปไหม แต่ชีวิตที่ดีและไม่ทำให้เสียใจเช่นนั้น มีอยู่จริงหรือเปล่าค่ะแบบ เล่มนี้คือดีมากๆเลยค่ะทุกคน แรกๆนะคะหนึ่งยอมรับเลยนะว่า1 ใน 3ของเล่มนี้ตอนที่หนึ่งอ่านช่วงแรกนะคะหนึ่งรู้สึก ดาวกับตัวเองมากๆเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่นอร่าพูดหรือว่าสิ่งที่นอร่าคิดอะค่ะ มันเหมือนค่อนข้างรู้สึกว่าความคิดของเรากับนอร่าเนี่ยค่อนข้างตรงกันค่ะทำให้รู้สึกว่าแบบ เขาพูดในสิ่งที่เรากำลังรู้สึกอยู่นะ เรากำลังรู้สึกว่าเรากำลังเป็นแบบนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยิ่งตอนที่นอร่าเนี่ยเข้าไปในห้องสมุดเที่ยงคืนนะคะ หลังจากที่กินยาเกินขนาดเข้าไปเนี่ย แล้วบรรณารักษ์นะคะ ให้ดูแบบสมุดบันทึกนะคะ ความเศร้าเสียใจของตัวนอร่าเองเนี่ย แล้วมีประโยคนึงทำให้ หนึ่งรู้สึกว่าเนี่ยมันคือฉันเลยนะ มันคือฉันเลยค่ะ ก็คือประโยคนี้ ฉันเสียใจที่ไม่อยากเรียนรู้ว่าจะทำตัวให้เป็นคนที่มีความสุขมากกว่านี้ได้อย่างไรค่ะ หนึ่งค่อนข้างรู้สึกแบบว่า ผิดหวังกับตัวเองมากๆเลยค่ะ แล้วเหมือนพอได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยที่นอร่าเลือกที่จะไปแบบใช้เส้นทางที่ตัวเองเนี่ยอยากจะแก้ไขมัน จะลองใช้ชีวิตที่อยากจะแก้ไขมันอีกครั้งนะคะ แรกๆเนี่ยที่นอร่าไปเนี่ยหนึ่งรู้สึกว่า นอร่ากับเสียใจ มากกว่าเดิมอีกนะ แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยฉันก็ยังอยากที่จะตายเหมือนเดิมนะคะมันก็เลยทำให้แบบแบบชีวิตมันค่อนข้างโหดร้ายมากๆเลยนะและชีวิตนะคะที่นอร่าเลือกเนี่ยที่อยากจะกลับไปแก้ไขนะในช่วงแรกๆนะคะ มันมีแต่ความเจ็บปวดมากๆเลยค่ะ แล้วมันยิ่งเจ็บปวดมากกว่าเดิมนะทำให้ช่วงแรกๆเนี่ยหนึ่งค่อนข้างรู้สึกดาวกับตัวเองมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีประโยคอีกหนึ่งประโยคนะที่หนึ่งรู้สึกว่ามันเข้ามากๆเลยก็คือ จะเป็นโพสต์อัปเดตนะคะ เกือบสุดท้ายที่นอร่าโพสต์นะคะ ก่อนที่เธอจะพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ระหว่างชีวิตแล้วก็ความตายค่ะ นอร่าเนี่ยโพสต์บอกว่าคุณเคยคิดไหมว่าฉันมาลงเอยตรงนี้ได้อย่างไร เหมือนกับว่าคุณกำลังอยู่ในเขาวงกต คุณหลงทางโดยสิ้นเชิง ทั้งหมดเป็นความผิดของคุณ เพราะคุณเป็นคนตัดสินใจเลี้ยวเองทุกเลี้ยว และคุณรู้ดีว่ายังมีเส้นทางมากมายที่พาคุณออกไปได้ เพราะคุณได้ยินเสียงผู้คนที่หาทางออกไปจากเขาวงกตได้สำเร็จ พวกเขาหัวเราะและยิ้มแย้มอยู่ข้างนอก บางครั้งคุณก็เห็นพวกเขาแวบๆผ่านแนวกั้น คุณเห็นรูปทรงแค่แวบเดียวผ่านใบไม้ พวกเขาดูเหมือนมีความสุขเป็นบ้าที่หาทางออกได้ แต่คุณไม่โกรธพวกเขา คุณโกรธตัวเองที่ไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหาแบบพวกเขา จริงไหม หรือว่าเขาวงกตนี้มีไว้สำหรับฉันเพียงคนเดียวค่ะ มัน เป็นประโยคที่หนึ่งรู้สึกว่าหนึ่งเข้าใจมันเลยนะทำให้ รู้สึกว่าเราแบบเราเข้ากับหนังสือเล่มนี้จังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพออ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราได้เรียนรู้ไปพร้อมกับนอร่าเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่มีชีวิตไหนที่จะไม่เสียใจค่ะ หนูรู้สึกว่าเล่มนี้เขาไม่ได้ยัดเยียดนะว่าเราจะต้องคิดแบบนี้คิดแบบนี้คิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันให้เราแบบได้เรียนรู้ไปพร้อมกับนอร่าจริงๆเลยนะคะ เขาจะยกตัวอย่างชีวิตนะคะที่หลากหลายมากๆที่นอร่าได้เลือกไปนะคะ ว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งชีวิตที่นอร่าเลือกอ่ะมันก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่นอร่าเนี่ยอยากจะแก้ไขมันจริงๆนะ แล้วก็ชีวิตแต่ละชีวิตอ่ะมันจะสั้นๆนะทำให้แบบอ่านไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกมันแบบมันดีมากๆมันแบบมันไม่ได้ยาวจนเกินไปแต่ละชีวิตนะคะมันแบบให้เปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบอย่างนี้เลย ให้เราเข้าใจมันนะคะ ด้วยตัวของตัวเราเองนะคะทำให้แบบพออ่านไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยทำให้หนึ่งอ่ะตกผลึกกับตัวเองได้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันประทับใจหนังสือเล่มนี้มากๆจริงๆแล้วก็เอ้ยมันจะมีแบบในเนี้ยจะมี multiverse อะไรอย่างงี้ด้วยนะเพราะว่าเหมือนก็จะมีคนที่เคยแบบว่า เหมือนจะอยากจะฆ่าตัวตายเหมือนกับนอร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เผชิญแบบได้รับโอกาสอีกครั้งนะที่สามารถกลับไปแก้ไขชีวิตได้นะแล้วเหมือนเขาเห็นนอร่าเนี่ยเขาก็แบบเอ๊ะเธอเนี่ยอยู่แบบ ที่ฉันเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเห็นว่าแบบพอเข้าไปเนี่ยเหมือนนอร่าจะด้นสด เพราะว่าในการที่เข้าไปในแต่ละชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเจอสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะแบบฉันเป็นยังไงในอนาคตที่ฉันเลือกเนี่ยมันจะเป็นดำเนินในแนวทางนี้นะคะ บางทีก็อาจจะไม่รู้จักคนที่ผ่านเข้ามาหรือว่าคนที่ ฉันอยากจะเจออะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ได้อยู่กับนอร่าแล้วนะคะทำให้แบบนอร่าเนี่ยต้องค่อยๆเรียนรู้แต่ละชีวิตของตัวเองไปด้วยค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ พอได้อ่านอะทำให้หนึ่งเข้าใจชีวิต ที่แบบ มันดีขึ้นค่ะ เพราะว่าแบบไม่มีชีวิตไหนที่จะไม่มีทางที่จะไม่มีความเสียใจเลยค่ะแล้วหนึ่งก็ชอบประโยคนี้มากๆเลยนะ เขาบอกว่าจงมีชีวิตอยู่ค่ะ ในขณะที่ตัวเองยังมีโอกาสนะ แล้วก็ไม่ต้องเข้าใจชีวิตก็ได้นะคะ แต่ว่าเธอเพียงแค่ต้องใช้ชีวิตค่ะ มันจริงมากๆเลยนะ แล้วสุดท้ายเนี่ย นอร่าก็เหมือนได้เข้าใจ ซึ่งหนึ่งก็เหมือนเข้าใจไปพร้อมกับนอร่าเลยนะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ แค่ให้ตัวเองเนี่ยมีศักยภาพมากพอที่จะสามารถพาตัวเองเนี่ยออกไปจากสถานการณ์นี้ได้ค่ะ หนึ่งรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ เหมือนยาที่ช่วยรักษาหรือว่าเยียวยาเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งก็เคยอ่านหนังสือแบบแนวนี้มาเยอะนะ หรือว่า Reason to Stay Alive อะค่ะ ที่แบบเป็นนักเขียนคนเดียวกันเนี่ย หนึ่งก็เคยอ่านมาแล้วนะ แต่ว่าหนึ่งรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ ช่วยเยียวยาหนึ่งได้แบบ ได้มากจริงๆนะ ทำให้แบบหนึ่งเข้าใจแบบ ในชีวิตหรือว่าตกตะกอนได้ค่ะถ้าใครแบบว่าแบบกำลังเศร้าๆหรือว่าอยากได้หนังสือที่เยียวยาตัวเองนะหนึ่งรู้สึกว่าเล่มนี้เหมาะนะคะ บอกเลยถ้าอ่านจนจบอะทำให้หนึ่งได้แบบคิดอะไรแบบได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำให้หนึ่งรู้สึกว่า เข้าใจชีวิตของตัวเองทำให้รักตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะแบบมันดีมากๆเลยค่ะ ก็แบบแนะนำมากๆจริงๆนะคะ หนึ่งแบบชอบมากๆรู้สึกว่าเป็นหนังสือที่อาจจะเรียกว่าประทับใจที่สุดในปีนี้เลยนะแบบดีใจที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้จริงๆค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่แบบว่าได้แนะนำหนังสือเล่มนี้นะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ